ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ดูแปลงที่เรา เราฉีดเราพ่นไว้เมื่อครั้งที่สี่นะครับครั้งนี้ครั้งที่ห้านะครับ ข้าวก็ ช่วงนี้อาจจะโดนฝนนะครับฝนฝนตกหนัก มากนะครับแล้วก็ข้าวก็มีการล้มบ้างแต่ว่า ก็ จากที่สังเกตผลผลิตนะครับก็น่าจะน่าจะโอเคนะครับ จากจากการที่เราตอนนี้ข้าวเก้าสิบวันเนี่ยนะครับก็ รู้สึกว่าจะข้าวแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากแล้วก็ อาจจะ มีพวก วัชพืชนะครับซึ่งวัชพืชเนี่ยเราอาจจะคุมไม่ดีตอนตอนแรกๆนะครับ มันก็จะมาแย่งสารอาหารในข้าวนะครับ ซึ่ง ซึ่งวัชพืชก็อาจจะ กินมันกินดีมันเจริญสมบูรณ์มากกว่าข้าวนะครับก็เลยแย่งอาหารทางธาตุทางทางไปนะครับวันนี้เราก็มีการ มาฉีด รอบที่ห้านะครับรอบที่ห้านะครับ วันนี้ก็กำลังทำการบินนะครับ นะครับ อัตราส่วน อาร์ ดี ของเรานะครับ ที่ใช้นะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ต่อต่อสองร้อยลิตรนะครับที่ที่ที่เราทำการ บินอยู่นี้นะครับ ครับก็ ขอจบรายงานนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ
วันนี้เราจะมา
สวัสดีครับ
อ่า อันนี้ผสมผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรใช้สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับเพื่อฉีดพ่น นาข้าวนะครับ
ครับ
อันนี้ครั้งครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ครั้งนี้ครั้งที่ ครั้งที่ห้าครับ ครั้งนี้ครั้งที่ห้าครับผม
อ่าครั้งที่ห้าเนาะอ่าครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามผลกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครั้งที่ห้าแล้ว
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับงั้นเราเราใช้สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรสำหรับโดรนนะฮะเราใช้โดรนใช้โดรนพ่นนะครับ
ครับ ใช่ครับ อัตรานี้เป็นสำหรับโดรนโดยเฉพาะครับผม
อัตราส่วนสำหรับโดรนนะครับ
เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวผม
คือครั้งนี้หรือทุกๆครั้งที่เราไปดำเนินการทำงานอย่างนี้เราจะใช้แค่ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียง
ครับหนึ่งตัวตัวเดียวนะครับ
ดวงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับนาข้าวครั้งนี้ ก็ถือว่า ต้นข้าวนี่ก็ ขึ้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่อาจจะมีบางส่วนบ้างที่อาจจะมีการคุมหญ้าไม่ดีก็เป็นส่วนน้อยนะครับ แต่โดยส่วนรวมแล้วถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับในการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เดี๋ยวเราจะจัดการทำเอาโดรนบินขึ้นปฏิบัติการนะครับผม
เราใช้ตัวเดียวนะครับใช้ตัวเดียวนะครับตัว RD สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ ครับตัวนี้ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะครับ
ครับ
สำหรับฉีดพ่นนะครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับพี่เนาะ
อันนี้เป็นการผสม น้ำหนึ่งร้อยลิตรเท่ากับ RD สองห้าห้าหนึ่ง สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ
หรือ หรือครึ่งขวดเอาโอเค
หรือครึ่งขวด และครึ่งขวดครับอ่ะงั้นต่อไปเราก็จะผสมฉีดโดรนเลย
ครับ โอเคครับผมครับ
อ่าครับครับก็ผมตอนนี้ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไอ้ต้อยอ่ะ
มึงเจอไอ้ต้อยบ่อยๆป่ะ
ไอ้ต้อยเดี๋ยวนี้มันยังไงไม่รู้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเป็นเป็นวง
ปล่อยเติม เดี๋ยวนี้มันเติม เดี๋ยวก็เหลือสามจำเลยไป
ไอ้ต้อยแล้วก็ไอ้
สน
สองสองตอเลยไม่มีทั้งคู่เลย
เออเนี่ยมันทำงานอยู่ไม่มีนั่นเอง
ไอ้ไอ้ตุนก็ไม่ดี
ไอ้ตุนมาทำสงเสริมอยู่ไหมเหรอ
บอกว่าทำไรอ้อยแล้ว ไอ้ตุนก็ไม่ดี ไปเจออะไรก็ไม่รู้รถลาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เจอล่าสุด ต้อยก็ไม่ดี ไม่รู้ไปเจออะไร
ไอ้ต้อยเนี่ยมันเสียมันเสียมันหนีเมียตายแล้ว
เออ
มันได้เมียทางอุบลเลย ไปทำเสียตายมันลึกลงในห้องน้ำ ตอนสายพักกันไหมวะไม่ตอน
เหรอ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา